ลงเขาพบว่าในงานวิจัยเนี่ยเขาให้ทุกคนกินมันม่วง วันละ6 ถึง 8 หัว เป็นหัวเล็กๆนะ6 ถึง 8 หัวต่อวันนะ แทนข้าวเลยนะครับก็คือปกติเขากินข้าวใช่ไหมเอาข้าวออก แล้วกินมันม่วงเข้าไปประมาณ6 ถึง 8 หัว ปรากฏว่ากินติดต่อกันประมาณ 1 เดือน แล้วลองวัดผล 10 กว่าตัวดู ปรากฏว่ามีตัวหนึ่งที่ได้ผลก็คือ มีความดันโลหิตสูงนะ ตัวบนนะ ลดลงประมาณ 4.3%ก็เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจแต่เนื่องจากผมอย่างนี้ ผมเป็นหมอนะ ผมจะไม่ค่อยเชื่อถ้ามีงานวิจัยแค่งานวิจัยเดียว พูดถึงว่ามันได้ผลนะ เราก็ต้องรอในอนาคตว่าจะมีคนทำงานวิจัยแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับนะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับเห็นงานวิจัยแบบนี้เราคิดในใจบอกว่าเออจริงๆกินมันม่วงก็อาจจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะ แต่เนื่องจากจำนวนประชากรในงานวิจัยยังเล็กอยู่ เราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งดีกว่านะครับเราอย่าเพิ่งฝังใจกับมัน แล้วจำตัวเลขไว้ว่าอ๋อมันลดความดันตัวบนได้ 4.3% ดังนั้นเราก็โอเคเราก็กินไปเนาะได้ใยอาหารสูงเนาะ glycemic index ต่ำกว่าข้าว มีแอนโทไซยานินและสารต่อต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ อีกมากมาย และข้อที่ 4 คืออาจจะช่วยลดความดันโลหิตสูงด้วย โอ้โห แค่นี้ก็
เอ้าสตางค์
นะรู้สึกว่า 4 ข้อนี้ก็คุ้มค่าแล้วเราจะได้รู้ว่าเวลามีเพื่อนถามว่า
โห
เอ้าทำไมเธอไม่กินมันเหลืองล่ะทำไมเธอไม่กินมันขาวทำไมเธอเลือกมันม่วง
มาคนแรกกันนะ
เราก็บอกเข้าไปว่ามี 4 ข้อ 1 glycemic index ต่ำกว่าข้าว 2 มีใยอาหารสูง 3 มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน 4 อาจช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ แค่นี้เราก็รู้มากกว่าคน 99% บนโลกใบนี้แล้วครับ เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มาฟังอยู่ในไลฟ์นี้นะครับ จะรู้เรื่องที่คนส่วนใหญ่ 99.99% ไม่รู้เกี่ยวกับมันม่วงแบบนี้เป็นต้นนะครับ หลายคนสามารถดูไลฟ์ผมดูคลิปผมย้อนหลังนะครับ แล้วออกกำลังกายไปด้วยได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมเนี่ยไม่ได้ไปฟิตเนสแล้วผมก็ซื้อลู่วิ่งมาอันหนึ่งนะมาไว้ในบ้านนะครับ ใช้กัน3คนลูกสาวผมแล้วก็แฟนนะครับ วิ่งกันคนละ 1 ชั่วโมงหรือเดินก็ได้แบบนี้นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับ วันนี้เป็นไลฟ์สั้นๆที่หลายคนจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์มากเลย ใครรู้สึกว่า มันม่วงมันมีประโยชน์นะ แล้วอยากให้เพื่อนๆญาติๆพี่น้องเนี่ยหันมาลองสนใจเป็นทางเลือกดูซิว่าถ้าไม่กินข้าวขาวเปลี่ยนเป็นมันม่วงแทนแบบนี้นะครับดีไหมหรือว่า
สวัสดีสตางค์ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อื้อหือ
ไม่กินข้าวขาวเปลี่ยนเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อได้สารแอนโทไซยานินนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระดีไหมนะครับก็สามารถแชร์ไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆทั่วโลกได้นะครับ
วันนี้มากินอาหารมีประโยชน์
รักทุกคนนะผมขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพดีปลอดภัยนะครับไร้พุงแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับยังออกกำลังกายยังคุมอาหารตลอดนะครับโควิดจะทำอะไรเราไม่ได้เพราะ
สวัสดีครับ คือติเกม สวัสดีทุกคน
ในท้ายคลิปนะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วเรา
Hello สี่เคล็ดลับดื่มน้ำให้ผอมลง อะไรสี่เคล็ดลับ
4 เคล็ดลับดื่มน้ำให้ผอมลงลดพุงป่องหน้าใสแล้วก็ให้ริ้วรอยลดลงนะครับหลายคนฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าการดื่มน้ำก็แค่ดื่มเข้าไปแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะประสบปัญหาประมาณนี้ คือดื่มน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บมีปัสสาวะบ่อย ทำให้นอนหลับได้ไม่ค่อยดีผลสุดท้ายริ้วรอยมาเลยเพราะว่านอนหลับไม่ค่อยดีนะครับ
เออใช่
หลายคนบอกว่าเวลาดื่มน้ำเข้าไปเยอะโดยเฉพาะนะครับ บางช่วงเวลาทำให้พุงป่องขึ้นมาดังนั้นเคล็ดลับในการดื่มน้ำผมว่าทุกทฤษฎีถูกหมดแหละเพียงแต่ว่า
หนูนอน
ตอนที่ผมอ่านงานวิจัยดูนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วเนี่ย
หนูนอนแมวข่วนอะค่ะหนูโดนแมวข่วนอะเหรอ
ผมพยายามจะดูว่าเอ๊ะ ถ้าผมจะดื่มน้ำเนี่ยผมคงไม่ได้แค่อยากจะดื่มน้ำอย่างเดียวมันดูแบบบ้านๆเกินไปนะเราก็คิดอยู่ว่าทำยังไงให้ผอมลง ทำให้พุงป่องน้อยลงทำให้หน้าใสแล้วก็ริ้วรอยลดลงนะถ้าเป็นที่มาว่าทำไมสูตรการดื่มน้ำของผมเนี่ยมันเลยดูเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับไลฟ์นี้สามารถแชร์ได้นะครับจะเล่าให้ฟังรวดเดียวเลยนะครับวันนี้อาจจะดูหน้าโทรมๆหน่อยไม่ต้องตกใจนะ
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> มีความคล้ำเล็กน้อยนะขนาดทากันแดดแล้วนะวันนี้ไป พาแฟนไปซื้อต้นไม้มานะครับกินอาหารนิดหน่อย
ทำไมมัน อ๋อ ต้องปิดฮอตสปอต ยอดเยี่ยมมากวันนี้ที่ทุกคนไม่ได้เจอเชียร์ออกมาไลฟ์สดนะครับ เป็นเพราะว่าเชียร์ไปเที่ยว มา เมื่อวานหลังจากกินเมนูอาหารข้าวเสร็จแล้วเชียร์ก็ ทำภารกิจต่อจากนั้นก็ดูหนังเรื่องซอมบี้ที่รักดูกับแฟน ดู3รอบแล้วซอมบี้ที่รักดูรอบแรกคนหนึ่ง คนเดียวดูรอบ2กับแฟนคนก่อนแล้วรอบนี้ก็ดูแฟน <laughs> ซอมบี้ที่รักกับแฟนคนปัจจุบันนะครับ ดู3รอบติดเลยเป็นอะไรที่มันมาก คือว่าอยากมีประสบการณ์ กับ แฟนคนปัจจุบันเรื่องราวความทรงจำดีๆ ไปที่ไหนทำอะไรเงี้ยเราอยากให้มีความทรงจำกับแฟนคนที่เราอยู่ด้วยนะครับ คนเก่าเราไม่พูดถึงครับ เราไปตรงไหนกับสาวคนไหนในซอยไหนเราไม่พูดถึงนะครับเราไปกับแฟนเรา เราจะจำ แล้วก็ ตอนแรกว่า จะไม่ไปแต่สุดท้ายก็ไปนะครับตื่นตี 5ไปเพชรบุรีไปเที่ยวตลาดน้ำกวางโจวนะครับไม่รู้เพื่อนๆเคยเที่ยวไหม มีเสียค่าเข้าคนละ25 บาทแล้วก็คิดว่าเป็นตลาดเช้าแบบโอปอย ที่ราชบุรีอ่ะ ราชบุรีไม่เสียค่าเข้าแต่ว่ามันไม่ได้กว้างไงอันนี้เดินมีทั้ง ที่เล่นน้ำมีทั้งสวนดอกไม้ นะครับเราก็คิดว่ามันเป็นตลาดเช้าเราไปถึง 8:30 ที่ไหนได้มันยังไม่เปิด เปิด 9 โมงเชียงง่วงนอนมาก หาวก็นอนปากบ่อ นอนปากบ่อเงี้ยอยู่ในรถ พอนั่นตื่นขึ้นมาประมาณ 9:07แล้วประตูมันเปิดแล้วเราก็เข้าไป นะครับวันนี้ไปเที่ยวมาก็เพื่อนๆเลยไม่เห็นแชร์ไลฟ์สดตอนเช้า นี่อันนี้ข้าวกล้อง นี่วันนี้ได้อะไรมาจากตลาดน้ำกวางโจว อันนี้พิเศษหน่อยมันม่วง นะครับทุกคนมันม่วง นี่ไม่ใช่ผัก นี่มันผักอันนี้มันลวกด้วยกัน นี่มันม่วง มันม่วงมีสารต้าน อนุมูลอิสระ เหมือนกันนะครับข้าวกล้อง ถ้าเทียบข้าวกล้อง มันม่วงแล้วก็ข้าวขาวเนี่ย ข้าวกล้องแล้วก็ ไอเนี่ยมันม่วงมันทำให้เราอิ่มนานนะครับมันก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เยอะ ตาลต้มไม่เชียร์กินเถอะนะ อันนี้อะโวคาโดเมื่อวาน มะพร้าวใช้กินเสร็จแล้ว อันนี้แก้วมังกร แก้วมังกร3 วันได้แล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยกินไปแค่ลูกเดียว อันนี้ซื้อมาวันนี้ อะโวคาโดกับแก้วมังกร เมื่อวานอันนี้ซื้อวันนี้อันนี้ของเมื่อวานอันนี้วันนี้คือวันเนี้ยมีอันนี้ซื้อมาใหม่ หน่อไม้กับแกงใบยะนางแล้วก็ข้าวกล้อง แล้วก็มันม่วง ซื้อมาแค่4 อย่าง แล้วก็ มะพร้าวนะครับ แก้วมังกรอะโวคาโด ผักโขมอันนี้คือเมื่อวาน ครับแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้เนื้อมะพร้าว เชียร์จะกินกับข้าวกล้องนะครับกินเนื้อมะพร้าวกับข้าวกล้อง อร่อยมากทุกคนลองดูนะอันนี้ผักโขม ที่ป๊อปอายกิน นี่แล้วเราก็ใส่น้ำ ไอ้น้ำยะนางนะครับ น้ำจากใบยะนางแล้วก็ มันจะมีส่วนผสมของ แล้วก็มีไอ้หน่อไม้ด้วยครับ หน่อไม้ของ น่าจะเป็นหน่อไม้ของต้นไผ่ปะ หน่อไม้ วันนี้เชียร์ก็ไปเจอพวกหน่อไม้ด้วย น่าจะทำมาจากต้นไผ่นะ กินผักขม หน่อไม้ แล้วก็ เชียร์ไปที่ เที่ยวตลาดน้ำกวางโจว มันมีหลายร้านมีทั้งหอยทอดผัดไทย ข้าว อาหารตามสั่ง แล้วก็ พวกขนมหวานยำ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีน้ำผลไม้มีหลายอย่าง มีทั้งแอปเปิลปั่น แก้วมังกรปั่นกล้วยปั่นส้มปั่นกาแฟปั่น แล้วก็อื่นๆอีกมากมายชาเขียวปั่นเชียร์สั่งน้ำส้มปั่นแต่ว่าไม่เอาน้ำเชื่อมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับบอกเขาพี่ครับ เธอ ขอเป็นน้ำส้มคั้นแบบสดๆได้ไหม ปั่น เอาแบบ ใส่ แค่น้ำส้มอย่างเดียวไม่เอา น้ำตาลกับน้ำเชื่อมนะครับเราก็บอกเขาอย่างนี้ อะไร จิระฐานัน โคบาย ราคา คืออะไรเหรอราคา อ๋อ40 บาทครับน้ำส้มคั้น อันไหนมันม่วงเหรอ มันม่วงใช้ได้มาเยอะ ไอ ตลาดกวางโจวนี่มัน ค่าเข้าคนละ25ถ้าอายุต่ำกว่า10 ปีเข้าฟรีอายุ70 ปีก็เข้าฟรีอันนี้ ได้มาหมดเลยเนี่ยราคา30 บาทนะครับ30 บาท ได้เยอะมาเอามานึ่งกินโอ้โห แทนข้าวได้หลายมื้อหลายวันนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเรา เมนูแบบประหยัดสุดๆอันนี้40 บาท อาจจะไม่คุ้มเพราะว่าแต่ว่ามันได้น้ำเยอะดี ก็ ลูกใหญ่ เห็นไหม อันนี้ข้าวกล้อง6 บาท 6 บาทเชียร์กินแค่3 บาทอีก3 บาทไปกินพรุ่งนี้แช่ตอนเย็น ครับ อันนี้20 บาทได้3 ลูกกินหมดไปลูกนึงตั้งแต่3 วันที่แล้วอันนี้เหลือเมื่อวานก็ไม่ได้กินอะโวคาโดซื้อมาเมื่อวาน32 บาท กินหมดไปครึ่งหนึ่งเมื่อวานเหลือกินวันนี้อีกอันนี้30 บาทน้ำใบยะนางแฟนเชียร์กินเหลือไปครึ่งหนึ่งอันนี้ผักโขมกรัมละ10 บาทนะครับ อันนี้กรัมละ10 บาทเมื่อวานกินไป5 บาทนะยังเหลืออีก อันนี้องุ่นถุงละ20 บาทครับ แล้วก็กินกับเนื้อมะพร้าว งบประมาณวันนี้ก็มี6 บาท แล้วก็อันนี้กินไปเท่าไหร่เนี่ย5 บาทเหรอ ก็ประมาณ11 บาท แล้วก็อันนี้แบ่งกับแฟนครึ่งหนึ่งก็15ประมาณ30 บาทนะครับงบประมาณวันนี้ ถ้ารวมอันนี้ก็ประมาณ40 บาท อันนี้ก็กินคนละครึ่งกับแฟน ประมาณ50 บาท นะครับ วันนี้ตอนเย็น แล้วก็กินไอ้ที่เหลือจากเมื่อวานแต่ว่างบที่ไปเที่ยววันนี้ 1,000 บาทเพราะว่า เชียร์ขับรถจากสมุทรสาครไปเที่ยวตลาดกวางโจวที่อยู่เพชรบุรี นะครับเติมน้ำมันไป500แล้ว พอจะใกล้ถึงบ้านมันใกล้หมดแล้วก็เติมอีก200ก็เป็น700ใช่ไหมครับแล้วก็ค่ากินที่โน่นอีกค่าข้าว25 25เป็น50 บาท เป็น50 บาทนะค่ากินเชียร์กินไปมีผัดไทยแล้วก็ข้าวกะเพราไก่ป่ากรอบนะครับก็เป็น50 50ก็เป็น100ค่าข้าวคนละ25 2 คนก็50ข้าวของเชียร์2 จานก็5 100เป็น150ใช่ไหมครับแล้วตาลกินหอยทอดอีกก็เป็น200แล้วก็มีอันนี้อีกมันก็เป็น230ใช่ไหม แล้วก็มีน้ำไผ่สดใส่ขวดอีก20 บาทก็เป็น250นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกนะน้ำปั่น2 แก้ว250บวก80น้ำปั่นมันแก้วละ40 บาทเชียร์กินน้ำส้มปั่นนะครับ ตาลกินน้ำกล้วยปั่น80 บาท2 แก้วแก้วละ40 บาท250บวก80เป็นเท่าไหร่250อะ260 270 280 290 300 310 320 330งบที่กินไปที่ตลาดกวางโจวรวมค่าท่องเที่ยวค่า เข้านะครับก็ ใช้งบไป330มันได้คูปองไว้แลกที่สวนดอกไม้เนี่ยเป็นคูปองส่วนลด ลดน้ำแก้วละ30แก้วละ10 บาทแต่เราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ค่าน้ำมัน700บวกงบ300ก็ ใช้ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายไปตลาดกวางโจวเนี่ย1,030 บาทนะครับอันนี้ไม่รวมค่าอาหารเย็นวันนี้นะครับโอเคไหมไม่ได้ไปเที่ยวมา2 เดือนนะทุกคน ฉันไม่ได้ไปเที่ยว2 เดือนนะตั้งแต่กลับจากประเทศลาว โอเค รู้ยังครับคุณจิรพนัน โค บานว่าราคาเท่าไหร่ เนี่ยงบประมาณ แล้วเชียร์จดรายรับรายจ่าย ทุกอย่างใส่โทรศัพท์ งาม วันนี้จะกินหมดไหมเนี่ย ใส่หน่อไม้ด้วย ผักโขมใส่หน่อไม้ไอ้น้ำหน่อไม้นี่น่าจะมี ส่วนผสมของปลาร้าหน่อยนะ ช่วยให้มันอร่อยลงตัว วันนี้เชียร์ก็ไปเล่นน้ำที่ตลาดกวางโจวมีเชียร์เล่นคนเดียวเอง ไม่มีใครเล่นเลย เชียร์ไปปั่นจักรยานแล้วก็ปีนเชือก แล้วก็ น้ำที่นู่นหนาวมาก ตรงนั้นมันมีน้ำพุร้อนแล้วก็น้ำตกด้วย แต่ว่าเชียร์ไม่ได้ไป ไม่น่าเชื่อว่ายังเหลือที่เที่ยวที่เชียร์ยังไม่ได้ไปอีก ในเพชรบุรีครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แม่ค้าพ่อค้า ที่นั่นพูดเพราะมาก เป็นกันเองแล้วก็อาหารเขาใส่ในกระบอกไม้ไผ่มาครับผัดไทยก็ใส่ในกระบอกไม้ไผ่ มีไข่กระทะก็ใส่กระบอกไม้ไผ่ ข้าวกะเพราไก่ กะเพราไก่ก็ใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ดีมากเลยทุกคนที่จอดรถสะดวกสบาย มีคนเก็บเงินมีเด็กโบกรถ แล้วเข้าไปมันจะมีโซน1โซน2เป็นอาหารการกินอ่ะโอ้โห แล้วไอ้นั่งแพฟรี นั่งแพฟรี เอาเท้าจุ่มน้ำได้ เท้าจุ่มน้ำได้ฟรีอ่ะ จองแพไว้ มันจะมีปลามาตอดเท้าอ่ะ โอ้โห ฟินมากทุกคน ฟินมากเลย มันแบบเป็นแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อนๆต้องไปสัมผัสให้ได้ครับ ไม่เคยคิดว่ามีเพื่อนๆลองดูใน TikTok ได้ ใน Google ก็ได้ ตลาดน้ำกวางโจว เป็นชื่อเหมือนภาษาจีนใช่ไหม ตอนแรกเชียร์ได้ยินคำเนี้ย นึกว่าเป็นตลาดที่ประเทศจีนนะครับ เชียร์ไปที่โน่นเชียร์ถึงได้รู้ความจริงว่ามันไม่ใช่ กวางอ่ะ แปลว่ากวาง กวางทั่วๆไปนะครับ ส่วนโจว โจวนี่มันเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ ภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพี่คนโตนะครับ คนโต คนที่ใหญ่นะครับ เอามารวมกันกวางกับโจวนะครับ แปลว่าเป็นกวางตัวใหญ่ ตรงนั้นอ่ะ เมื่อก่อนเป็นที่อาศัยของกวางตัวใหญ่นะครับ เป็นภาษากะเหรี่ยง ไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ กวางโจว นะครับ
ชื่อก็จีนจีนนึกว่าเป็นคนจีน
แต่ชื่อมันคล้ายๆจีน แต่จริงๆเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ ใช่ นี่แหละ อันนี้คือที่มาที่ไปของตลาดน้ำกวางโจว มันมีรูปปั้นกวางอยู่ด้วย ที่โน่นก็มีน้ำผึ้งขายขวดละ200 บาท น้ำผึ้งธรรมชาติ งาดำ แล้วก็มีมันเทศ มันม่วง มันอะไรหลายอย่างนะครับ มีอาหารมากมาย โอเคทุกคนเดี๋ยวเชียร์ไปก่อนนะ เดี๋ยวเชียร์ไปดูการ์ตูนต่อละ บ๊ายบาย มาเจอกัน See you again นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลังมีความสุข แล้วก็
See you tomorrow.
อายุยืนนานนะครับ บ๊ายบายทุกคน อร่อย มากเลยวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูและติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย